全力でプレーするぜ。
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Captain Tsubasa Dream Team รอบที่2นะฮะเมื่อกี้ผมไปออนไลน์มา โอ้โห เดี๋ยวนี้เล่นยากนะครับ ผมบอกเลย ผมยังต้องมีทีมบอล กับทีม debuff ควบคู่กันไปสลับกันไปเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เล่นยากตัวกันการบล็อกท่าเยอะ แล้วก็บอลสูงๆกันทั้งนั้น เรียกได้ว่าถ้าตัวใหม่เนี่ยใครไม่ได้เลยเนี่ยก็จะอยู่ยากสักนิดนึง ก็วันนี้นะก็ตามสัญญาครับ ผมก็จะมาวิเคราะห์แล้วก็ให้ดาวตัวละครครับ โดยจะอิงจากกราฟพลังนะครับของคุณร็อกฟ็อกนะครับที่เขาทำมาเนาะ คือตัวอาร์เซนอลเนี่ยอย่างที่รู้กันนะว่าไอตัวที่ตัวเนี้ย มันเป็นตัวที่กดเพื่อเอาบอล ก็คือเอา buff ไอตัวของมันเองเนี่ยไม่ได้เก่งมากอยู่แล้ว แต่ก็มีจุดดีพอใช้ได้นะครับ มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน มาเริ่มกันที่ตัวละครวันนี้ก่อนนะครับ ก็สำหรับตัวละครวันนี้นะครับเอาพลิกเครดิตครับ เครดิตภาพนะครับ คุณร็อกฟ็อกนะ เป็นคนทำภาพ power ภาพพลังนะครับ เหล่านี้ครับ มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะฮะ ก็สำหรับตัวแรกครับ พูดตรงๆว่าตัวแรกอะอย่างที่ผมบอกแหละมันแอบใช้ได้อยู่นะ แต่คุณต้องลงวันสีฟ้า คือถ้าคุณลงวันสีอื่นเนี่ยความเก่งกาจเนี่ยมันจะลดลงอย่างไว โอบาครับ โอบาเมยองนะ ความสามารถครับ เมื่อเจอตัวสีฟ้านะครับ มันจะเก่งกาจขึ้น 10% ครับ และก็ที่สำคัญครับ ตัวละครนี้พึ่งพา stamina นะครับ FBS ครับ 30% ครับ มีเลี้ยงไก่ มี buff พลัง 4% ครับ แล้วก็บอลโคตรโหดนะครับ บวก8ลบ4โล่3ไปกับ15สุดๆไปเลยครับ นี่คือบอลที่ดีที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้ หาทดแทนไม่ได้แน่นอน ก็อย่างที่ผมเกริ่นไปมันเป็นตัวละครที่เอาไว้สำหรับ เล่นวันสีฟ้ากับกดเอาบอล2อย่างนี้มาดูความสามารถครับ พลังยิงครับเกือบล้านนะฮะ แต่ต้องลงตัวสีฟ้าและต้องดอกแรกเท่านั้นเมื่อยิงไปดอกหนึ่งนะครับ พลังจะลดลงอย่างไว เนื่องจากว่ามันพึ่งพา FPS เป็นอย่างมาก เพราะว่า status พื้นฐานนะครับ มันน้อย นั่นหมายความว่า เกมรับเนี่ย คุณแทบจะไม่อยากใช้ skill เพื่อแบบถ้าเกิดใช้ skill มันจะอ่อนลงอ่ะอย่างนี้ดีกว่า ชิ่งไปยิง ก็ลำบากนะ โดยพื้นฐานครับ ความเก่งกาจของตัวนี้นะครับ อยู่ที่3ดาวครึ่งครับ3ดาวครึ่งนะครับแต่บอลของมันนะครับอยู่ระดับ6ดาวนะ ความเก่งกาจอยู่ที่3ดาวครึ่งครับ ประมาณนี้ครับ สำหรับโอบา ต่อมาครับตัวที่2ครับ พี่แจ็ควิลเชียร์ตัวเสมือน ใช่แหละ <laughs> ไม่ใช่ก็คล้ายวะ นี่เลยอลันบานครับก็สำหรับตัวนี้ก็ขายบอลเหมือนกันครับ 9% 9% นะแล้วก็ โล่อีก3ผมกดได้มาแล้ว ID หลักผมกดต่อไปอีก150ลูกได้ สุดท้ายก็เอาอยู่ดี ตัวละครนี้มีความสามารถอะไรบ้างให้ดูไปที่เกมรับครับตัวนี้เกมรับค่อนข้างโอเคเนื่องจากว่า เมื่อเลือกทางถูกนะครับจะบวกพลัง 30% แต่ถ้าเลือกทางผิดเนี่ยมันก็ไม่ไหวนะเพราะว่า status พื้นฐานไม่สูงมากนะ เล่น AM DM ครับมี auto ตัดบอลก็ตามมาตรฐานครับแพ้ match up ติดบูแล้วก็มีมิตรภาพ 3% ครับ อ๋อตัวละครนี้มี warp ไปช่วยเพื่อนในอัตรา 60% เอาจริงมันไม่ได้เก่งนะมันไม่ได้เก่งอะอยู่ที่ว่าคุณเลือกทางถูกหรือเปล่าเกมรุกครับค่อนข้างแย่ครับต่อให้มีเทพอ่านทาง 30% นะครับบางครั้งเราเลือกทางถูกบวก 30% แม่งยังติดเลยฮะ เพราะว่าพลังมันน้อยเนาะไม่มีหลอดเนี่ย แต่ผมก็ยังให้นะยังให้ประมาณ3ดาวครึ่ง3ดาวนี่แหละประมาณนี้ ผมชอบโอบามากกว่านิดหน่อย นิดนึง แต่ก็บอลก็ระดับ6ดาวเหมือนกันนะไม่ต้องคุยเลยนะบอลโหดมากนะฮะต่อไปครับ ตัวละครที่ หลายคนอยากรู้นะครับอยากได้อองลี อยากได้อองลีในอาร์เซนอลนะนี่เลย คู่หูนกไฟฟีนิกซ์แห่งอาร์เซนอลฮอกกับอีเกิลนะครับ อยากได้อองลีครับแต่กลับได้เบนเนอร์มาแทน ตอนแรกนะครับเขาคำนวณกราฟพลังมาก็น้อยนะ น้อยเพราะว่าเขาคำนวณผิดเนาะไปบวก 10% ความจริงมันต้องบวก 20% อ่ะแล้วผมเอาภาพกราฟพลังที่ ปรับมาแล้วให้ดู เอาตัวแรกก่อน ผิด ตัวแรกตัวนี้นี่ เฮนรี่อีเกิลครับอันนี้คือปรับมาเรียบร้อยนะบวกพลังมิตรภาพได้บวกพลังลิงก์ 20% ตัวละครนี้มีพลังยิงแรงอยู่ที่ 952 เบากว่าพวกเกิร์เท่อะเกิร์เท่ไปเป็นสายจูบโกเหมือนกัน มันยังแรง 990 เลย 952 นะครับถือว่าเบา แล้วก็มันเป็นตัวที่ต้องใช้ท่าคู่กันนะฮะท่าคู่กันครับมีข้อดีอยู่บ้างก็คือมันมีท่าโหม่งที่แรงด้วย มาดูความสามารถกันบ้างครับ ตัวละครนี้ครับจะบล็อกท่าคู่ต่อสู้2ท่าอัตรา 80% ตอนนี้ถ้าใครตัวครบๆนะครับไม่ว่าจะเป็นลาตินนะทีม RS นะครับ มันก็จะมี การบล็อกท่าอยู่แล้วการบล็อกท่าอยู่แล้วนะค่อนข้างเยอะ มีชิ่งไกล 25% แต่ไม่มีเลี้ยงไกลนะครับโอ้โหเป็นกองหน้าอย่างไร เป็น forward AM นะก็หลุดเข้าไปยิงลำบากแน่นอนเพราะไม่มีเลี้ยงไกลมาดูความสามารถพิเศษครับบัฟ 3% ครับและเพิ่มเทพอ่านทางนะครับ ให้ตัวละครนะครับ อย่าง อังกฤษขับสโมสรเนี่ยคือสโมสรประเทศอังกฤษนั่นเอง แต่มีใครวะไม่มีมีแต่แก๊งอาร์เซนอลกับเอเวอร์ตันเอสปาด้าแหละแต่ไอ้นั่นมันเป็นโกเนาะ เกมรับพอได้นะเอาจริงๆเกมรับพอได้นะคุณดูสภาพเกมรับพอได้แต่ก็ไม่ได้ดีเวอร์นะ ส่วนเกมรุกนะครับพลังยิงค่อนข้างแย่ทำเกมไม่ค่อยดีนักส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบครับ ก็ดาวก็อยู่ที่ประมาณ โอบานี่แหละ3 ดาวครึ่ง ไม่เก่งครับ ไม่เก่งครับ ต่อมามาดูอีกตัวหนึ่งครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่ดีกว่า แม้ว่าจะเล่น AM ได้อย่างเดียวตัวนี้เล่น forward ได้นะครับอีกตัวหนึ่งครับ เป็นฮอกนะ สีแดงครับฮอกครับเป็นตัวละคร AM นะครับ แล้วก็มีความสามารถที่สมดุลกว่าแต่เกมรับด้อยกว่างงไหมล่ะ มาดูความสามารถครับตัวนี้มีเลี้ยงไกลนะมีเลี้ยงไกลชิ่งไกล มีจูบโกเหมือนกันครับ 80% มีลิงก์เหมือนกัน 20% buff มิตรภาพ 3% มีลดการใช้ stamina และมีบวก force ผู้เล่นสโมสรอังกฤษ ก็คงจะดีแหละมั้งดีแหละมั้ง ถ้าตัวสโมสรอังกฤษออกมาเยอะๆซึ่งจากทรงแล้วไม่น่าเยอะ ผมให้ประมาณ4 ดาวแล้วกันตัวนี้พลังยิงพอๆกันครับมีเลี้ยงไกลแล้วก็อึดกว่า แล้วก็มี buff ประมาณนี้นะ อ่อนชิบหายแมง953มาคุณ ทำไมมันอ่อนได้ขนาดนี้ขอบคุณคุณร็อกป๊ออีกทีนะสำหรับ ภาพคือมันดูไม่ดีเลยเนื่องจากว่า กองหน้าเนี่ยกองหน้ามันก็ คืออย่างน้อยถ้าเกิดเป็นกองกลางมี inspire สักหน่อยมันก็จังดีป่ะแบบชนะ match up buff พลังแบบราฟาเอลเนี่ยแต่นี้มันไม่มีนะก็คือหลักๆก็คือขาย buff อังกฤษอะเนาะ แล้วผมจะยกตัวอย่างนะครับสำหรับตัวละครกองหน้าอื่นๆนะเอามาเทียบกันเนาะอย่างล่าสุดจาตูเลซ่าที่ปรับมาเนี่ยเขายิงกันล้านเป็นล้าน <laughs> เป็นล้านนะครับโอ้โหแล้วอันนี้รอไอ้ตัวนี้สายรอยิงนะตัวนี้ยังเก่งกว่าเลยนะยังเก่งกว่าเลยแต่มันไม่มี buff หรืออย่างโอซาระซึบาสะเนี่ยที่บอกว่ายิงไม่ค่อยแรงมันก็เกรดเดียวกันแหละครับแต่ว่าตัวนี้เกมรับดี ว่ากันไปแต่ก็ไม่มีมิตรภาพ ก็คือตัวละครเนี่ยมันอยู่ในตู้ DC นะครับมันไม่คุ้มค่าแน่นอนคุณไปเปิด ตู้โอบาเมยองกับ อารันดีกว่าไอ้2ตัวเนี้ยผมบอกเลยคุ้มแน่นอนผมเปิดไป ID หลัก600บอล ID สโมสร800บอลกว่าจะครบนะกว่าจะครบก็ไม่ได้ดวงดีแต่ก็ไม่ซวยเกิน ผมลองเล่นอยู่ประมาณ 3-4 นัดผมรู้สึกว่าบอลเนี่ยมันดีมากๆเลยนะ บอลแรงมากมีความกระโดดจากของเก่า โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ วิเคราะห์ตัวละครอาร์เซนอลรอบนี้นะ ถ้าคุณอยากได้อองรีนะคุณไปหาตัวอื่น เพราะว่าถ้าเกิดคุณกดนะครับคุณจะได้เบนเนอร์นะ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ